คุณผู้ชมครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ปลูกข้าวเนี่ยเวลาปลูกข้าวแล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเสร็จเนี่ยก็จะมีการเก็บเกี่ยวไปแล้ว ก็จะเหลือตอซังข้าวเอาไว้นะครับและวิธีการที่จะปลูกซ้ำอีกรอบนึงเนี่ยก็จะมีใช้วิธีการไถกลบไปจนถึงการเผา ซึ่งแน่นอนว่าการเผาก็จะทิ้งมลพิษเอาไว้ เกษตรกรที่ต้องการจะไถกลบเนี่ยก็จะใช้ ต้นทุนในการไถกลบด้วยรถนะครับและที่คราวนี้เนี่ยเมื่อไถกลบด้วยรถก็อาจจะมีปัญหาในการไถกลบตามมาดังนั้นนะครับกรมวิชาการเกษตรก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับที่มีบทบาทหน้าที่ในการวิจัยแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกร ได้นำนวัตกรรมจุลินทรีย์ย่อยสลายวัสดุอินทรีย์มาใช้ในการ กำจัดตอซังข้าวในช่วงนี้นะครับโดยวันนี้เราอยู่กับคุณอนุสรณ์เทียนสิริฤกษ์นะครับผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยปฐพีวิทยากองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรกรมวิชาการเกษตรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวต้องถามพี่อนุสรณ์แบบนี้ก่อนว่ากรมวิชาการเกษตรนี้มีบทบาทหน้าที่อย่างไรโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ในการย่อยสลายอินทรีย์วัสดุอินทรีย์นะครับ
อ่าครับ อ่าครับคือทางกรมวิชาการเกษตรนะครับโดยท่านอธิบดีรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์นะครับได้ก็ให้ได้ให้ให้ความสำคัญใน การใช้หัวเชื้อย่อยสลายเนี่ยเพื่อลดการเผาของตอซังนะครับ
ครับ
เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับเป็นหลักนะครับซึ่ง ในการเผาเนี่ยเราเราจะใช้หลักในการลดการเผาก็คือใช้หลัก
ครับ
สาม อาร์ นะครับ หนึ่งก็คือ ใช้ Rehabit ก็คือในการปลูกพืชดั้งเดิมเนี่ยครับอย่างเช่นข้าวโพดอ้อย
ครับ
ข้าวเนี่ยครับที่ส่วนมากจะเผากันนะครับ เราจะใช้เทคโนโลยีของกรม
ครับ
เพื่อลดการเผาลงนะครับโดยการใช้หัวเชื้อย่อยสลายนะครับ ในการลดการเผานะครับเดี๋ยวเราจะคุยใน หัวข้อต่อไปนะครับ
อ่าครับ
แล้วส่วนข้อสองก็คือ replace with high value crop ก็คืออย่างเงี้ยเราจะไปทางเน้นทาง พื้นที่สูงทางภาคเหนือนะครับที่มีการเผาในส่วนของไร่ข้าวโพด นะครับซึ่งการปรับเปลี่ยนข้าวโพดเป็นพืชไม้ผลอื่นที่มีมูลค่าสูงอย่างเช่น กาแฟ
ครับ
มะคาเดเมียอะโวคาโดเนี่ยครับก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยลดการเผาลงแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจากการปลูกไม้ผลพวกนี้นะครับ
ครับ
สามก็คือสุดท้ายเนี่ยก็คือ replace with alternate crop อันนี้เราจะไปเน้นในส่วนของ แปลงนานะครับซึ่งเราจะมีทั้งนาปีและนาปรังนะครับ เราก็จะให้เกษตรกรปลูกนาปี ส่วนนาปรังเนี่ยเราจะลด ก็คือไปปลูกพืชหลังนาแทนอย่างเช่นข้าวโพด หรือถั่วหลังนาซึ่งถั่วหลังนาเนี่ยทางกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเรามีเทคโนโลยีปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียม
ครับ
นะครับซึ่งตัวปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมเนี่ย เกษตรกรเนี่ย สามารถใช้กับถั่วได้ทุกชนิดนะครับซึ่ง มีข้อดีในการใช้ก็คือ ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมเนี่ย สามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศได้นะครับ ทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่ต้องใช้ปุ๋ยไนโตรเจนเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเราเก็บเกี่ยวถั่วเรียบร้อยแล้วเนี่ย เกษตรกรเนี่ยไถกลบถั่วลงไปในดิน ไนโตรเจนที่จุลินทรีย์
ครับ
ไรโซเบียมเนี่ยตรึงจากอากาศมาก็จะย่อยสลายอยู่ในดินเป็นประโยชน์กับพืชในขอบตัดไปขอบถัดไปนะครับ
อา
นะครับ
ครับ
แล้วในส่วนของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยนอกจาก สาม อาร์ แล้วเนี่ยที่เราสนับสนุนแล้วเนี่ยเรายังมีการใช้ปุ๋ยอย่างแม่นยำนะครับซึ่งการใช้ปุ๋ยอย่างแม่นยำเนี่ย มันจะมีประโยชน์ต่อการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็คือโดยเฉพาะไนโตรเจน ถ้าเราใช้ปุ๋ยถูกต้องนะครับเราก็ลดการใช้ปุ๋ยลงนะครับ พอลดการใช้ปุ๋ยลง เกษตรกรก็ลดต้นทุนลงนะครับ โดยเฉพาะไนโตรเจนเนี่ยมันเป็น เวลาเราใช้ปุ๋ยไม่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เกิดก๊าซไนตรัสออกไซด์ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เราโลกร้อนนะครับ
อืม
พอเราใช้ปุ๋ยถูกต้องเนี่ยเกษตรกรก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับลดการมลพิษในอากาศลง
ครับ
นะครับซึ่งจากที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกรมวิชาการเกษตรนะครับที่ เรามาพัฒนาการเกษตรให้มีความยั่งยืนและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ อ่า นะครับ ก็ดูแล้วตัวภารกิจของกรมวิชาการเกษตร ช่วยเหลือทั้งเกษตรกร
อ่าครับ
ช่วยเหลือทั้งสิ่งแวดล้อม และพัฒนาเรื่องของผลผลิตทีนี้ในการใช้จุลินทรีย์เพื่อช่วยในการ
อ่าครับ
อ่า ย่อยสลาย โดยเฉพาะตอซังข้าวเนี่ย คือจริงๆต้องอยากให้เล่ากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเกษตรกรเวลาที่เขาจะทำลายเขาเรียกว่าอะไรไถกลบนะครับ หรือว่าเผาตอซังข้าวเนี่ยต้นทุนเป็นอย่างไรบ้าง
อ่า อ่าครับ
แล้วการมีจุลินทรีย์ที่เอามาใช้ในการ อ่า ลดต้นทุนในการทำลายตอซังข้าวเนี่ยทางด้านของกรมวิชาการเกษตรมีความโดดเด่นอย่างไรที่วิจัยมา
อันนี้ ก่อนก่อนจะพูดถึงตรงส่วนนั้นนะเราพูดถึงเรื่องการเผาก่อน
อืม
การเผาเนี่ยมีข้อเสียก็คือ ธาตุอาหารที่อยู่ในต้นเนี่ย
ครับ
เราก็จะถูกเผาหายไป นะครับ จุลินทรีย์ที่อยู่ในบริเวณผิวดินเนี่ยก็จะลดจำนวนลง
ครับ
คุณภาพของดินความอุดมสมบูรณ์ของดินเนี่ย ก็จะลดลงไป
อืม
นะครับอันนี้เป็นปัญหาสำคัญของเกษตรกรไทย
อืม
พอดินมันอุดมสมบูรณ์ลดลงเนี่ยเกษตรกรต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้น
อ่า ใช่ครับ
เป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิตนะครับ พอเรามาใช้จุลินทรีย์ย่อยสลาย
อืม
นะครับธาตุอาหารที่อยู่ในตอซังเนี่ย ก็จะหมุนเวียนกลับลงไปสู่ดิน นะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยลดการใช้ปุ๋ยลง
อ๋อ อา ครับ
นะครับพอเกษตรกรลดการใช้ปุ๋ยลงต้นทุนก็ลดลง นะครับอันนี้คือปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
คือส่วนมากเกษตรกรบางรายที่ใช้การเผาเนี่ย เพราะหนึ่งคือพอไปไถกลบบางทีมันมีต้นทุน
อ่า
แล้วก็ถ้าตอซังที่ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรที่มันจะติดในเครื่องนะครับท่านใช่ไหมฮะอาจจะทำให้การไถกลบไม่สะดวกก็เลย
อ่าครับ ใช่
หลายส่วนก็ใช้การเผาพอเผาปุ๊บจุลินทรีย์เสียคุณค่าในดินเสียรวมถึงน้ำในดินก็หายไปด้วย
อ่า ใช่ อ่าใช่ครับ
ทีนี้พอใช้จุลินทรีย์ปุ๊บ ในการย่อยสลายตอซังตอซังก็จะ ส่งคุณค่าคืนกลับไปที่ดิน
ใช่ครับ
มีประโยชน์ด้านต่อจากนี้อีกไหมฮะหรือว่าสามารถใช้ประโยชน์จาก
ก็เป็นธาตุอาหารเราก็จะหมุนเวียนลงไปในดิน
อ่าครับ อ่าครับทีนี้วิธีการใช้จุลินทรีย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยมันก็ต้องมีการใช้ความรู้ในการพัฒนาต้องถามกรมวิชาการเกษตรแบบนี้ว่าจริงๆแล้วตั้งแต่เริ่มต้นมาในการนำโครงการที่เกี่ยวกับจุลินทรีย์มาย่อยสลายอินทรีย์วัสดุอย่างโดยเฉพาะซอตอซังข้าวนี่เราเริ่มทำมานานหรือยังอะครับ
โอ้เราทำมานานแล้วครับ
อืม
แต่เพิ่งมา มี ให้เราเห็นเนี่ยช่วงที่เรามี พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆนะครับเราก็เลยเอามาใช้ในการลดการเผาตอซัง
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งถามว่าได้ผลดีไหมก็ได้ผลดีในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ในกร ในกรณีนี้ของเราเนี่ย เราได้ทำแปลงต้นแบบในเราร่วมกับกรุงเทพมหานครนะครับในการทำแปลงต้นแบบเพื่อลดการ เผานะครับแล้วก็ใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายเนี่ยเพื่อให้เกษตรกรเนี่ย ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและใกล้เคียงเนี่ยได้มาดู
อืม
เพื่อจะได้รู้ว่าเวลาเราใช้จุลินทรีย์เราใช้ยังไง แล้วผลที่ได้เนี่ยเป็นยังไงเพื่อให้เกษตรกรได้เห็น เลยครับ
อ๋อในเรื่องของการสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนเรามีแปลงต้นแบบในกรุงเทพมีที่อื่นด้วยไหมครับหรือว่าจะขยายอีกไหม
ใช่ อ่าตอนนี้เราเรามีที่กรุงเทพก่อนครับสิบแปลงที่กรุงเทพ
อา ส่วนมากจะเป็นพืชประเภทไหนครับที่จะมีตอซังเกิดขึ้นนะ
ครับ เอามีข้าวอย่างเดียว
ข้าว
ครับ
ข้าวโพดไม่มี
แล้ว ข้าวโพดเรายังเรามีที่เชียงใหม่ครับแต่ยังไม่ได้เอาไปใช้ทางนู้นครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ร่วมกับกรุงเทพมหานครที่
อา
เราทำแปลงทดสอบอยู่
ครับ
ให้เกษตรกรได้รับรู้ครับ
ครับอ๋อแล้วทีนี้นอกจากกรมวิชาการเกษตรในการทำจุลินทรีย์ตัวนี้เราต้องมีการรวบรวมหรือว่าร่วมงาน collaborate กับหน่วยงานอื่นๆด้วยไหมครับในการทำให้เกิดผลงานตรงนี้
อ่าเรามีครับเราก็มีทั้งเอกชนแล้วก็มหาลัยนะครับในการร่วมงาน ครับ
ในส่วนของการร่วมงานก็มีการร่วมงานได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ทีนี้ในส่วนของประชาชนที่ต้องการจะใช้ตัวจุลินทรีย์ตัวนี้แหละฮะกรมวิชาการเกษตรมีกลยุทธ์อย่างไรในระยะยาวที่จะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมหรือใครที่อยากจะใช้เกษตรกรอยากจะใช้จุลินทรีย์ตัวนี้ในการ จัดการกับตอซังข้าว
ในในปัจจุบันนะครับเราก็มีการผลิตเพื่อจำหน่ายแล้วก็ มีแจกบางส่วนนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ ติดต่อได้ที่กลุ่มวิจัยปฐพีวิทยานะครับกรมวิชาการเกษตรซึ่งเราก็จะมีการผลิตเพื่อจำหน่ายให้ใช้อยู่ครับ
อืม อืมอืมแล้วเราวางแผนในระยะยาวต่อไป
ครับ ในระยะยาวเนี่ยเราก็ ที่เราวางแผนไว้ก็คือเราจะขยาย
ครับ
ไปที่สภ.ทั้งแปดเขตของกรมวิชาการเกษตรนะครับเพื่อผลิตเพื่อให้เพียงพอความต้องการของ เกษตรกรทั่วประเทศนะครับทั้งนี้ไม่ใช่เพียงหัวเชื้อย่อยสลายอย่างเดียวนะครับที่เรามี ทางกรมวิชาการเกษตรเรายังมีหัวเชื้อเอ๊ะยังมีจุลินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพนะครับ ไรโซเบียม อะบัคคูล่าไมคอไรซานะครับแล้วก็ย่อยสลายฟอสเฟตนะครับที่ เกษตรกรสามารถนำไปใช้ได้นะครับ
อืมก็จะเป็นผลงานที่ออกมาของกรมวิชาการเกษตรแล้วก็ยังคงวิจัยและพัฒนาต่อ
อ่าเราวิจัยตลอดครับ
อ่าก็ยังมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องที่จะช่วยให้หนึ่งคือเกษตรกรได้รับผลประโยชน์ที่สูงที่สุด
อ่าครับ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและยังคงรักษาไว้ซึ่งพื้นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ให้กับเกษตรกรต่อไปนะครับและนี่ก็คือภารกิจนะครับของทางด้านกรมวิชาการเกษตรในช่วงที่ผ่านมาวันนี้ขอขอบคุณคุณอนุสรณ์เทียนศิริฤกษ์นะครับผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยปฐพีวิทยากองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรกรมวิชาการเกษตรนะครับวันนี้ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ
อ่าครับ ขอบคุณครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ